ขลังอยู่ที่จิต ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจ วันนี้จ่าพัดพามาเที่ยวชลบุรี ที่วัดหนองไก่เถื่อนอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ เริ่มแรกบูชาดอกไม้ธูปเทียน ไหว้พระรัตนตรัยขอถวายปัจจัยสักหน่อยนะ ทางวัดมีให้ร้อยเข็มกับด้าย และก็เขียนชื่อลงในกระดาษที่ให้มาค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปไว้ข้างในอุโบสถนะคะ ภายในเราจะได้เจอกับองค์หลวงพ่อโสธร แล้วปิดทองลูกนิมิตจนครบเก้าลูก โดยที่ลูกนิมิตแต่ละลูกเนี่ยก็จะอยู่กันคนละที่คนละทิศต่างกัน แล้วมาขอพรตรงท่านพญาครุฑทรงพระพุทธเจ้าเหนือเศียรองค์ใหญ่ สามารถขอพรด้านการเงิน เรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตราครุฑค่ะ ใต้อุโบสถจะมีถ้ำเอราวัณ เพื่อนๆจะได้พบกับพญากุมพลี ผู้โด่งดังเรื่องการปลดหนี้ ได้ยินมาว่าปลดได้เป็นพันล้านเลย เข้ามาแล้วเย็นสบายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปขอพรจากพญากุมพลีกัน เดินเลยเข้าไปอีกนิด ภายในถ้ำเนี่ยยังมีพระแก้วมรกตเป็นสีต่างๆอีกด้วย ส่วนใครที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าใส่คอนเทนต์เนี่ยก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ ไม่ไกลกันนัก เจอกับพระพลาพระเจ้าตาก ขอพรเรื่องสุขภาพการงานหรืองานราชการต่างๆ ได้หมดเลยค่ะ โซนนี้เนี่ยสามารถให้อาหารปลาและให้อาหารเต่าได้ด้วยนะคะ ถัดมากับวิหารหลวงปู่โสภา เทวาแห่งโชคลาภสามารถขอพรโชคลาภกับหลวงปู่ได้นะ หลวงปู่ท่านเคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสของที่นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ขอเรียกว่าที่วัดหนองไก่เถื่อนเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คใหม่ชลบุรีในการไหว้พระขอพร และตอนนี้ทางวัดจะมีงานทอดกฐินสามัคคี ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด หากท่านใดสนใจขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน ตามที่ขึ้นนี้เลยค่ะ